เสียงเปิดแบบเข้มข้นมีดนตรีประกอบทันสมัย เสียงเครื่องยนต์เบาๆตามด้วยเสียงผู้บรรยาย คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับ ถ้ามีรถตู้คันหนึ่งที่ไม่ได้แค่พาคุณจากจุด A ไปจุด B แต่ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศสุดหรูล้ำอนาคต วันนี้ Ride Thailand จะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดรถตู้ระดับพรีเมียมที่ทำให้ทั้งเมืองไทยหันมามอง นี่คือ Hyundai Staria รุ่นปี 2025 รถที่กำลังเปลี่ยนมุมมองของคำว่ารถตู้ครอบครัวไปตลอดกาล เสียงตัดสู่จังหวะช้าแบบสงบ ตั้งแต่แรกเห็น Hyundai Staria ก็ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง เพราะการออกแบบภายนอกนั้นไม่เหมือนรถตู้ทั่วไปเลยจริง ๆ เส้นสายด้านหน้าของมนเหมือนยานอวกาศ พร้อมไฟหน้า LED แบบแนวตั้งที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัย และสง่างามฝากระโปรงสั้นกระจกบานใหญ่เต็มตา และเส้นไฟแนวนอนที่พาดยาว จากซ้ายไปขวาสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนเมื่อเห็น จากระยะไกลคุณก็รู้ได้ทันที นี่แหละคือ Staria เสียงเครื่องยนต์ติดเบาๆ ใต้ฝากระโปรง Staria 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้พลังสูงสุดประมาณ 177 แรงม้าและแรงบิดถึง 431 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวล และต่อเนื่องสมกับเป็นรถครอบครัวที่ทั้งแรง และประหยัดน้ำมันเสียงเครื่องยนต์เงียบแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารและระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับปรุงให้ขับนุ่มขึ้นแม้บนถนนขรุขระของต่างจังหวัด ก็ยังคงให้ความรู้สึกมั่นคง และสบาย พูดถึงห้องโดยสารแล้ว นี่คือจุดที่ Hyundai ทุ่มเทที่สุด Staria ถูกออกแบบให้ภายในดูเหมือนห้องรับแขกบนเครื่องบินหรูเบาะนั่งทั้งหมด 11 ที่นั่งจัดเรียงอย่างลงตัวรองรับได้ทั้งครอบครัวใหญ่ หรือการเดินทางกลุ่ม เพื่อนเบาะแถวกลางสามารถปรับเอนได้อย่างอิสระมีระบบ ระบายอากาศ ในตัวพร้อมช่อง USB และที่วางแก้วน้ำครบทุกตำแหน่งวัสดุภายในเป็นแบบ Soft Touch ให้ความรู้สึกพรีเมียมและ กระจกบานใหญ่ทำให้ห้องโดยสารถูกโอบล้อมด้วยแสงธรรมชาติเต็มที่ เสียงเพลงเบาๆคล้ายแสงแดดลอดกระจก ด้านหน้าของผู้ขับ Hyundai Staria มาพร้อมหน้าจอดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมัน และโหมดการขับขี่ส่วนจอกลาง Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียง และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอด หรือขับในซอยแคบๆเป็นเรื่องง่ายยิ่งกว่าที่เคย เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน Staria มาพร้อมระบบ Smart Sense ของ Hyundai ที่รวมฟังก์ชันสุดล้ำไว้ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง กล้องตรวจจับคนเดินเท้า ไปจนถึงระบบเตือนจุดอับสายตาเหมาะมากสำหรับการเดินทางระยะไกลที่ต้องการทั้งความมั่นใจ และความสบายใจในทุกเส้นทาง ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Hyundai ปรับปรุงช่วงล่างใหม่ ให้มั่นคงมากขึ้นเวลาขับด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำ และเบาในความเร็วต่ำการควบคุมโค้งทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถขนาดใหญ่ และระบบเบรกให้ความมั่นใจแม้ขณะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน เสียงเครื่องยนต์เร่งเบาๆ พร้อมเอฟเฟกต์ขับผ่านเมือง เมื่อพูดถึงราคากันบ้าง Hyundai Staria 2025 ในประเทศไทยเปิดตัวอยู่ในช่วงประมาณ 1.8 ล้านถึง 2.4 ล้านบาทแล้ว แต่รุ่นย่อยรุ่นท็อปจะได้เบาะไฟฟ้าพร้อมซันรูฟคู่และระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบถือว่าคุ้มค่ามากถ้าเทียบกับรถตู้ระดับเดียวกันจากญี่ปุ่น อย่าง Toyota Hiace หรือ Nissan Urvan เพราะ Staria ให้ความหรูความสบาย และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน พูดง่ายๆ คือ Toyota Hiace อาจจะโดดเด่นเรื่องความทนทาน และศูนย์บริการ แต่ถ้าคุณต้องการรถที่ดูหรูขับนุ่มนั่งสบาย และให้ความรู้สึกเหมือน VIP Shuttle ส่วนตัว Hyundai Staria คือคำตอบที่เหนือกว่าในยุคนี้ และสิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือดีไซน์ภายในที่ไม่เหมือนใคร Hyundai ใช้แนวคิด Inside Out หมายถึงการออกแบบจากภายในสู่ภายนอกเริ่มต้น จากความสบายของผู้โดยสารแล้ว ค่อยสร้างรูปลักษณ์ภายนอกให้สอดคล้องกันผลลัพธ์คือรถที่ทั้งดูดีจากภายนอก และรู้สึกดีจากภายในทุกมุม Staria ยังมีระบบปรับอากาศ แบบแยกโซนกล้องมองหลังพร้อมเส้นนำทาง และประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างที่เปิดได้เพียงกดปุ่มเดียวเหมาะมากสำหรับการรับส่งผู้โดยสารในเมือง หรือการเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด และถ้าคุณเป็นสายเทคโนโลยี Staria ยังมีระบบ Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถจากระยะไกล และระบบออโต้โฮที่ช่วยให้การขับในเมืองไม่เหนื่อยทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวที่ Hyundai ตั้งใจให้ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ที่ต้องการรถครอบครัวล้ำยุคจริง ๆ เสียงบรรยายช้าลงอย่างนุ่มนวล สุดท้ายนี้ Hyundai Staria 2025 ไม่ได้เป็นแค่รถตู้สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่เยอะ แต่มันคือการประกาศว่ารถตู้ก็หรูได้รถครอบครัวก็เท่ได้ มันเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีความสบาย ดีไซน์อนาคตไว้ในคันเดียวหากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมจะพาทุกคนไปได้ทุกที่อย่างมีสไตล์ Hyundai Staria คือคำตอบ เสียงปิดพร้อมโลโก้ Ride Thailand นี่คือ Ride Thailand ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากทั่วประเทศไทยแล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้าสวัสดีครับ